กินเจกินผักกันหน่อย
ค่ะ
เมื่อวานวันแรกเราก็นึกว่าจะคึกคัก
โอ้โหเป็นยังไงพี่อู๋
เข้าวันที่สองเงียบเงียบเหงาอะ
โอ้
เดี๋ยวพาไปดูไปถามหน่อยให้เห็นกับตาเลยว่าเป็นยังไงกันบ้างครับไปดูที่ชัยนาทครับคุณผู้ชมครับนี่บรรยากาศก็อาจจะมีคนมาซื้อบ้างนะ
ค่ะ อืม
ในช่วงเช้าๆนะครับเทศกาลกินเจที่ตัวเมืองชัยนาทครับยังไม่คึกคักเท่าไหร่
อืม
แม้ร้านค้าหลายแห่งจะติดตั้งธงสีเหลืองสัญลักษณ์ประจำเทศกาลกินเจเพื่อเชิญชวนว่าร้านฉันก็มีอาหารปรุงสุกจากอาหารเจเตรียมขายหลายเมนูนะไม่ว่าจะเป็นเต้าหู้ผัดพริกเกลือผัดหมี่เจแกงจืดเต้าหู้สาหร่ายขนมหวานเจต่างๆพอเทียบกับปีก่อนปีนี้เงียบเหงาชัดเจนนะฮะ
ค่ะ อืม หรือว่าที่ชัยนาทในความคิดของโอปอนะอาจจะมีหลายพื้นที่ยังประสบภัยน้ำท่วมอยู่
ก็อาจจะเป็นได้
อาจจะทำให้มีผลนะคะในเรื่องของเทศกาลกินเจปีนี้ก็อาจจะไม่คึกคักเท่าที่ควร
แล้วเศรษฐกิจปีนี้ก็ย่ำแย่
ซบเซา
หลายคนก็บอกว่าอ่ะปีนี้ฉันงดไปก่อนไปปีหน้าค่อยว่ากันใหม่
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ส่วนใหญ่สินค้าบางรายการก็มีการปรับขึ้น
อืม
ผักสดน้ำมันพืชโปรตีนเกษตรอย่างเงี้ยฮะแต่ผู้ประกอบการส่วนใหญ่ก็ยังตรึงราคาเพราะถ้าขายแพงยิ่งไม่มีคนซื้อ
ถูก
พ่อค้าแม่ค้ารายหนึ่งบอกว่า บรรยากาศปีนี้เงียบผิดปกติเมื่อเทียบกับปีก่อนๆพิษเศรษฐกิจและค่าครองชีพที่มันสูงขึ้นภัยธรรมชาติที่เกิดขึ้นแล้วคนส่วนใหญ่ก็ระวังการจ่ายมากขึ้น
อืม ค่ะ
หลายคนเลือกซื้ออาหารเจไปกินเองที่บ้านทำเองที่บ้านบางคนก็รับประทานแค่บางมื้อ
อืม
อาจจะไม่ครบทั้ง3มื้อ
ค่ะ
หรือ2มื้อเอาวันละมื้อก็ยังดี
อืม
อย่างเงี้ยอย่างหนึ่งก็คือได้สุขภาพ
ใช่ค่ะ
ความสุขทางใจมันก็มาด้วยนะฮะ ตอนนี้อาหารเจอยู่ถุงละ 30-40 บาทแม้วัตถุดิบบางชนิดมันจะปรับขึ้นนะไม่ว่าจะเป็นเห็ดหรือเต้าหู้แต่ก็พอไปได้อยู่ฮะ
ค่ะ
อันนี้คือที่ชัยนาท
โอ้แต่เงียบจริงๆนะพี่อู๋ตามภาพนะอืม
เนาะ ถ้าสงขลาทางใต้ล่ะจะเป็นยังไงเอาก็คึกคักนะคุณ
อ่า อืม
มันก็เป็นเมืองใหญ่อะเนาะ
แล้วทางใต้
ที่คนไทยเชื้อสายจีนเยอะ
เขาจะมีการจัดงานกินเจค่อนข้างที่จะคึกคักในหลายจังหวัดเมื่อวานนี้เราก็นำเสนอนะคะ
ใช่แล้วปีนี้เขาเปิดครัวพิเศษครับเอาเชฟระดับแบบโรงแรม5ดาวอะมาปรุงอาหารเจสดๆริมถนนน่ะคนก็โอ้โหไปสิเพราะราคามันย่อมเยา
ค่ะ
ราคาจำหน่ายเพียงจานละ50 บาทแม้จะเป็นอาหารเจระดับโรงแรมแต่ก็ตั้งใจให้ประชาชนเข้าถึงได้ ลูกค้าก็สามารถเลือกซื้อกลับบ้านทานที่โต๊ะที่ร้านได้เขาก็เตรียมไว้ให้บรรยากาศก็อบอุ่นเป็นกันเองนะครับทางโรงแรมแห่งนี้ครับโรงแรมวีว่าสงขลาเนี่ยเขาบอกว่าช่วงเทศกาลกินเจของทุกปีห้องอาหารโรงแรมมักจะได้รับผลกระทบเพราะลูกค้าลดไป 50% เลย
ค่ะ
ส่วนใหญ่ไปถือศีลกินเจโรงแรมก็เลยปรับกลยุทธ์กันทางการตลาดเปิดครัวเจขายกันหน้าโรงแรมริมถนนแบบนี้เชฟระดับภัตตาคารมาทำเอง
แล้วดูแต่ละเมนูสิคะน่ารับประทานทุกเมนูเลย
คนก็ล้มหลามสิครับคุณผู้ชมครับต้องรับบัตรคิวจัดลำดับการซื้อการขายกันเชฟก็โอ้โหมือเป็นระวิงก็ยิ้มออกกันไปครับ
อืม ก็ถือว่าสามารถหารายได้อีกทางหนึ่งปรับเปลี่ยนในช่วงเทศกาลกินเจกันนะคะ